เมียเด็กต้องหมั่นตรวจเช็คร่างกาย ไม่ต้องนึกอาย เป็นลูกผู้ชายต้องกล้า
สวัสดีฮะ วันนี้ผมอยู่กับลูกศิษย์ลำดับที่100ของอาจารย์ยังวะ
สมจิต
ของอาจารย์สมจิตบ่อทองนะฮะวันนี้เขาจะมารีวิวเนี่ยการร้องเพลงแบบอาจารย์พรศักดิ์ส่องแสง ดูนะฮะสไตล์การร้องของอาจารย์พรศักดิ์
มีเมียเด็กต้องหมั่นตรวจเช็คร่างกาย ไม่ต้องนึกอาย เป็นลูกผู้ชายต้องกล้า อย่าไปตะแบงในเมื่อเลี้ยวแรงลุยลา อย่ามัวแต่เมานั่งกินเหล้านี่นา
และนี่คือการร้องแบบอาจารย์พรศักดิ์คลิปหน้าลูกศิษย์ลำดับที่100ของอาจารย์ยังนะ
สมจิตครับ
สมจิตบ่อทองจะมารีวิวการร้องเพลงแบบศิลปินท่านไหนคอยติดตามชมกันนะขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ